และไอ้น้ำนองๆนี่อะไรฮะเนี่ยที่เห็น
น้ำปุ๋ยครับเอาของโรงงานมาใช้
ลงปาล์มเนี่ยนะ
ครับลงปาล์ม
น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจากกระบวนการผลิตของโรงสกัดของโรงงานปาล์มนะครับก็จะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการอย่างเช่น NPK ท่อเนี่ยทางโรงงานเองสนับสนุนเกษตรกรก็คือเราจัดเดินท่อวางท่อจากโรงงานมาถึงสวนของเกษตรกรโดยตรงเลยครับทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาติดตามควบคุมการเปิดจ่ายน้ำ
ตอนนี้พอใช้น้ำตัวนี้ถึงว่าใบดำลูกดกน้ำหนักดีเผื่อนที่มาเห็นถึงก็ติดใจอะ
บริษัทกลุ่มปาล์มธรรมชาติจำกัด นำของเสียจากกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า มีทั้งโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากกากทลายกะลาและเส้นใยปาล์ม และโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพโดยนำน้ำเสียมาหมักเป็นก๊าซชีวภาพ
เศษวัสดุที่เรามีตอนนี้นะครับที่ลำเลียงมาสายพานก็จะมีทลายปาล์ม
ใช่ครับ
แล้วก็
กะลา
กะลา
แล้วก็ใยปาล์ม
แล้วก็เอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิง
ใช่ให้ความร้อนกับตัวหม้อต้มไอน้ำเกิดมาเป็นไอป้อนเข้าตัวกังหันไอน้ำเพื่อไปปั่นตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็ปั่นกระแสไฟฟ้าออกมา
น้ำเสียจะมาเป็นไฟฟ้าได้ยังไงฮะ
ก็จะลงไปอย่างถัง oil loss ครับเพื่อแยกน้ำมันกลับมาให้โรงสกัดน้ำมันที่จะติดมากับน้ำครับ
ครับผม
เราจะแยกกลับไปยังโรงสกัดเหมือนเดิมส่วนตัวน้ำเราก็เอาไปลดอุณหภูมิลงหลังจากนั้นไปยังถังหมักแก๊ส นี่แหละครับบอลลูนครับใช้เก็บแก๊สครับข้างในเป็นบอลลูน2ลูกซ้อนกันอยู่ครับถ้าเอาลมออกแฟบลงมาเลยครับข้างในก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แก๊สมีเทนแล้วก็จะมีแก๊สอย่างอื่นนิดหน่อยครับแก๊สก็ถูกดึงไปลดความชื้นลงแล้วก็เอาไปเข้าตัว gas engine ครับ
อารมณ์เหมือนเครื่องยนต์น่ะแล้วก็ไปหมุนเครื่องปั่นไฟ
ใช่ครับผม
ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ในบ่อหมักเนี่ยนะ พอพี่ได้แก๊สไปแล้วใช่ไหมไปทำไฟฟ้ามันก็จะเหลือตัวน้ำอ่ะ
ใช่ครับเหลือตะกอนกับน้ำอีกตะกอนตัวนี้ครับมีค่าอินทรีย์วัตถุสูงกว่า 40% จะช่วยให้ดินร่วนและก็ช่วยให้อาหารพืชได้อย่างดีครับเราก็ไปแปลงสาธิตของโรงงานครับไม่มีอะไรเสียเปล่าครับใช้ประโยชน์ได้หมดครับดีครับ very good ครับ
เขียวมีลูกมากลูกดก
อันนี้คือตะกอนจากบ่อบำบัด
ใช่ครับ
ไม่ใช่การลาดยางแต่ประการใด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับวางทั่วทั้งแปลงเลยครับยาวไปเลย
เกษตรกรที่เอาน้ำของโรงงานไปใช้ นอกจากเขาได้ผลผลิตเยอะขึ้นแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนช่วยราคาเขาบวกเพิ่มให้กิโลละ10 สตางค์โรงงานก็ได้ผลปาล์มมากขึ้นเกษตรกรก็ได้ราคาดีขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะขึ้น
ในกระบวนการไบโอแก๊สแน่นอนเราใช้แก๊สมีเทนเป็นหลักในการมาเดินเครื่องจะมีการช่วยลดพวกภาวะเรือนกระจกหรือภาวะโลกร้อนอะไรยังไงได้บ้างครับ
เราก็มีส่วนช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ปีละประมาณ 15,000 ตัน เท่ากับพื้นที่ปลูกป่าที่เขาสามารถดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเนี่ยปีละประมาณ 10,000 ไร่
พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นเครื่องฟอกเหมือนกันเนอะ
ใช่ครับ
วันนี้เราได้เห็นเรื่องราวของปาล์มกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับเรายังได้เปลี่ยนของเสียจากกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มอย่างทลายปาล์มและน้ำเสียให้กลายมาเป็นไฟฟ้าคืนประโยชน์ให้กับทุกคน อย่าลืมนะครับสนุกเข้าใจรู้ใช้พลังงานแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน